ไปมาถึงตลาดนัดบ้านปากสินแล้วฮะเดี๋ยวดูรถกำลังมา เดี๋ยวเข้าไปหาซื้อกับข้าวกับป่าสักหน่อยเนาะเอาไปดูดูสักหน่อย
แกงคั่วกระดูกอ่อนค่ะ
แกงคั่วกระดูกหมูอ่อน
ต้มยำทะเล ต้มยำทะเลค่ะ ทำใหม่ๆหม้อต่อหม้อนะแฟนหนูทำทีละหม้อเลยนะคะแม่ หกสิบบาทค่ะ แม่แก่ปลากระป๋องใส่ก็อร่อยนะคะเข้มข้นไข่เจียวสักสองลูกค่ะแม่ ข้าวจ้ะ แก่ปลากระป๋องใส่อร่อยค่ะแล้วเราก็เจียวไข่สักสองลูกเนี้ย ก็กินได้แล้วค่ะแม่ข้าวสวยร้อนๆ ขอบคุณนะคะ
ดูปลาทอดสักหน่อยขายยังไงครับเนี่ย
ตัวละสามสิบบาท
ห้าตัวนึง หนึ่งตัว No. ลำไยก็ไม่หรอลำไยกิโลห้าสิบ หืม อันนี้ลูกละสามสิบเนาะ อ่าเอาหนึ่งหน่วย แดงดีก้าครับ
แดงครับผมแดงครับ
อ่า ไปไปเที่ยวตลาดนัดบ้านปากสิน
ฮะ
ตลาดนัดบ้านปากสินได้อะไรมาเยอะแยะเลย
อืม ซื้อไอ้แมงนี่ให้ดินอันหนึ่งอะมาก
อืม
ไอ้อะไรก็สตรอเบอรี่เวลามันกินดีจ้ะละ
ไปกลับบ้าน
อ๋อ
บรรยากาศลมเย็นดีป่ะดูแล้ว